สีเขียวอ่อนคืออะไรเล่าให้ฟังหน่อย
<laughs> คือจะบอกว่าแป้งอ่ะไม่กินผักสีเขียวเข้มแต่ว่ากินผักสีเขียวอ่อน
เพราะว่า
ถ้า
แป้งอย่างนี้ชื่อ TikTok ต้องเปลี่ยนใหม่แป้งมะชอบกินผักเขียวเข้ม
โอ้ยยาวไปคือคนไม่อ่านแล้วอ่ะคนแบบ unfollow ก่อนเลยอ่ะมันยาวไปหรือเปล่า
ไม่เป็นไรก็เนี่ยแป้งคนที่ตั้งชื่อ TikTok ยาวๆอ่ะ
จะบอกว่าจริงๆอ่ะชื่อแป้งใช่ไหมแล้วมีพี่ๆยูสพี่ๆแฟนคลับที่เขาเข้ามาดูอะไรเงี้ยพี่ๆเขาถามว่า
อ่า
น้องชื่อแป้งมะใช่ไหมชอบทานผักใช่ไหมคือเขาอ่ะอ่านเป็นแป้งมะแล้วก็ชอบกินผักเข้าใจไหมแป้งมะชอบกินผักแต่ว่า
อ๋อ แป้งมะเว้นชอบกินผัก
เออกลายเป็นว่าเขา
แป้งชอบกินผักเฉยเลย
ใช่กลายเป็นว่าฉันน่ะชอบกินผักเฉยเลยแล้วทุกคนก็จะมาถามฉันว่าอ้าวน้องแป้งชอบกินผักอะไรชอบอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วทุกคนก็จะเรียกฉันว่าแป้งมะใน TikTok
ใหญ่แป้งมะเอ้ย
น่ารักไหม
เออว่าเปลี่ยนชื่อเขามีเหมยว่านอะไรไงแป้งมะ
เออ แป้งมะก็ได้อยู่เหมยว่านกับแป้งมะ
แป้งม้ามันรู้สึกอะไรว่าแป้งแบบ แป้งหมาแบบปะแป้งอะแป้งหมา
แป้ง
แป้งหมะตึงหมะตึง
<laughs> นี่ว่าแป้งมะก็ได้อยู่ก็แอบน่ารักดีนะแป้งมะชอบกินผักไง
แล้วหนูอะตั้งชื่ออะไรอะตั้ง
พิมมี่ไง